เปิดลิสต์เทพเหนือเทพแห่งจักรวาล คุณคิดว่าเจ้านครโกลาหลโค่นตึงเฉิงจู คือจุดสุดยอดของจักรวาลแล้วใช่ไหม ผิดครับ เขาแค่พี่รปภหน้าประตูจักรวาลเท่านั้น วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เปิดโปงสุดโหด บอสขั้นสุดของจักรวาล พวกที่แค่คิดนิดเดียวก็สร้างโลกได้ทั้งใบ อันดับที่ 6 เจ้านครโกลาหล ตำแหน่งผู้บริหารใหญ่แห่งบริษัทจักรวาลเสมือน หน้าที่ประจำนั่งเท่ๆอยู่กลางจักรวาล แต่บอกเลย พี่แกไม่ใช่แค่คนดูแลระบบนะ เขาสามารถเรียกใช้พลังต้นกำเนิดของจักรวาลได้โดยตรง พูดง่ายๆ คือ ถ้าใครกล้าล้ำเส้น เขาสามารถใช้จักรวาลเป็นไม้หน้าสามฟาดได้เลย ที่สำคัญเจ้านครโกลาหลยังมี 3 ร่างที่ร่วมมือกันได้ หมายความว่า 1 พี่เท่ากับ 3 บอส พลังรวมๆแล้วคือ เทพแท้จริงขั้นพระเจ้าโกรธ ถ้าเจ้านครโกลาหลคือผู้คุมกฎแห่งจักรวาล งั้นคนต่อไปคือสุดยอดนักสู้ของเผ่ามนุษย์ตัวจริง อันดับที่ 5 ผู้ก่อตั้งขวานยักษ์ คือทุช้างชื่อเจ๋อ ระดับพลังเทพแท้จริงขั้นที่ 8 ขวานในตำนานของพี่แกคือของจริง ฟาทีเหมือนรีเซ็ตจักรวาลทั้งแถบ ในตำนานเล่าว่าเขาสามารถสู้กับเทพแท้จริง 3 ตนพร้อมกันได้โดยไม่ตาย และหลังได้ขวานเทพก็กลายเป็นตัวโหดระดับขั้น 9 แบบไร้เทียมทาน ตอนบวกกับเผ่าตาเทพ สัญญันสู่ บอสฝ่ายนั้นเอาอสูรยักษ์ระดับเทพมาสู้ แต่พี่ขวานเล่นฟาดไป 13 ที ตีเสมอ แล้วตีที่ 15 ถึงกับแตกเป็นฝุ่นดาว เขาเลยถูกยกให้เป็นเสาหลักของเผ่ามนุษย์ ถ้าเผ่ามนุษย์คือเรือ พี่ขวานนี่แหละสมอเหล็กที่ปักจักรวาลไว้ อันดับที่ 4 เจ้าแห่งบรรพชนหยวนจุ นี่คือเทพบรรพการระดับ 10 หรือพูดง่ายๆคือพระเจ้ารุ่นโปร เป็นตำนานที่พามนุษย์ขึ้นจากเผ่ากาก สู่เผ่าระดับจักรวาลตัวท็อปด้วยฝีมือตัวเอง ปฐมบรรพชนสร้างจักรวาลเสมือนขึ้นมากับมือ จับเจ้านครจากกลมายัดเป็น CPU ส่วนกลางอีกต่างหาก IQ พี่แกสูงขนาดที่เทพยังต้องจดเลคเชอร์ แต่เพราะเทพเกินมนุษย์ พี่แกเลยดันอยากแฮกจักรวาล ถึงขั้นพยายามยึดร่างเจตจำนงของจักรวาลเลยจ้า ผลคือโดน banning ถาวร ถูกปิดบัญชีและผนึกตลอดกาล เขาคือผู้ชายที่เก่งจนจักรวาลต้องแบน อันดับที่ 3 จั้วซานเค่อบอสคนนี้คือระดับข้ามจักรวาลไปเลย ตัวจริงของพี่แกมาจากทวีปต้นกำเนิด ขี่เยี่ยนตาหลู่ ชื่อเต็มคือราชันเทพแห่งจิ้นจิ้นชื่อชานวาง บอกเลยฟังชื่อก็เทพแล้ว เขาเคยเป็นผู้ปกครองแห่งมิติสูงสุด ผู้มองลงมาจากฟ้าชั้นบนสุดของจักรวาล แต่ประเทศล่ม เมียหนี บ้านไฟไหม้ ชีวิตพังพินาศ กลายเป็นชายผู้สิ้นหวังแห่งห้วงมิติ แต่ถึงจะเศร้าพลังพี่แกยังโหดขนาด ดีดนิ้วทีเดียวกาแล็กซี่หายครึ่งหนึ่ง พูดง่ายๆ จัวสารเคอร์คือเทพลี้ลับที่แม้จักรวาลยังเกรงใจ เขาได้เกิดใหม่ในจักรวาลอันกว้างใหญ่ แม้พลังของเขาจะถูกจำกัดอยู่ในระดับเทพแท้ แต่เขากลับนำพาระดับเทพเจ้า ประสบการณ์และความรู้ขั้นสูงมาด้วย ตัวอย่างเช่น หอดวงดาว Star Tower ซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่สอดคล้องกับเรื่องราวทั้งเล่ม ก็มาจากฝีมือของเขา ส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือ ความสามารถในการวางแผนและจัดการล่วงหน้า เพื่อแก้แค้น เขาใช้อารยธรรมโลกทั้งหมดเป็นสนามทดลอง ปรับปรุงพันธุกรรมชีวิต สร้างบททดสอบมากมาย และท้ายที่สุดคัดเลือกผลงานที่สมบูรณ์ที่สุดของเขา นั่นคือหลัวเฟิง ทาจัวซานเคอร์คือที่สุดแห่งความฉลาดและกลยุทธ์แล้ว ลำดับต่อไปคือมอโรซาราชาแห่งเผ่าอสูรแห่งจักรวาลอันดับ2ที่เป็นตัวแทนแห่งเจตนงทำลายล้างอย่างแท้จริง แม้จะเผ่าอสูรแห่งจักรวาลตัวเล็กที่สุด ก็มีพลังเทียบเท่าเทพแท้ พวกเขากินแก่นจักรวาลเป็นอาหาร และมีจุดประสงค์เดียวคือทำลายล้าง มอโรซาคือราชาเพียงหนึ่งเดียว ที่ชนะในสงครามทำลายล้าง ระหว่างเผ่าสัตว์อสูรจักรวาลหลายล้านตัว เมื่อขึ้นสู่ตำแหน่งราชาแล้ว มอโรซามีพลังเทียบเท่าจักรวาลดั้งเดิม เป็นตัวแทนแห่งกฎแห่งการทำลายล้างสมบูรณ์ สามารถสร้างกองทัพสัตว์อสูรแห่งจักรวาลได้ไม่รู้จบ หากได้ไม่ถูกผู้ยิ่งใหญ่ควบคุม ชีวิตในจักรวาลอาจถูกกลืนหายไปในคลื่นแห่งความมืดของเขา แล้วใครกันล่ะที่สามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตแห่งการทำลายล้างนี้ได้คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียว หลัวเฟิง จากโลก เด็กหนุ่มธรรมดาจากโลกคนนี้ โตขึ้นจนกลายเป็นเทพแท้แห่งนิรันดร์การเติบโตของเขาเอง คือมหากาพย์แห่งตำนานลูก GM เมื่อเรื่องราวใกล้ถึงบทสรุป พลังของเขาได้ก้าวสู่ระดับที่เกินจินตนาการ เจตนงของเขาก้าวสู่ระดับศักดิ์สิทธิ์ พอที่จะต่อกรกับแก่นจักรวาลได้ ภายในร่างวิวัฒนาการเป็นจักรวาลศักดิ์สิทธิ์ขนาดพันล้านปีแสง พันธุกรรมชีวิตพัฒนาเกิน100,000เท่า พลังเทพไร้ขีดจำกัด ในเวลานี้หลัวเฟิงเกินกว่าคำว่าแข็งแกร่ง เขาเป็นอมตะและไม่ตาย สามารถฟื้นคืนชีวิตทุกสิ่งเพียงคิด เขาไม่ใช่ผู้ฝึกฝนภายใต้กฎจักรวาลอีกต่อไป แต่กลายเป็นกฎใหม่ของจักรวาลเอง แล้วถ้าคุณถึงระดับของหลัวเฟิง คุณอยากทำอะไรเป็นอย่างแรก